ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เราไปกันยังสายต่อไปเลยนะฮะอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับมาจากโอ้โห ประเทศเกาหลี นะฮะคุณชัยสายตรงจากต่างประเทศครับมากับประสบการณ์ที่คุณชัยเขาบอกไว้ในข้อมูลว่าเจอมากับตัวเองด้วยเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งในเขตกรุงเทพมหานครของเรานี่แหละย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณยี่สิบห้าปีครับเรื่องของการ อย่ามานอนขวางทางกูเดี๋ยวเราไปรับสายของพี่ชัยพร้อมๆกันครับสวัสดีครับพี่ชัย
สวัสดีครับ
ผมฝากสักนิดนึงฮะเรื่องของ อย่ามานอนขวางทางกูเนี่ยเรื่องราวที่พี่บอกว่าเจอมาเมื่อยี่สิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยนะครับขอแบบเสียงดังๆหน่อยเนาะว่าคุณ
ครับผม
ไปเจออะไรแบบไหนมาครับ
คือต้องเกริ่นไว้ก่อนว่าเพราะอ่าผม อยู่วัดมาตั้งแต่เด็กเรื่องพวกนี้ผมจะไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
เพราะช่วงเป็นวัยรุ่นเนี่ยช่วงช่วงเด็กๆผมเรียนโรงเรียนวัดมาตลอดเลย
ครับ
แต่เรื่องเนี้ยผมเจอกับตัวเองเลย
นี่นี่ อืมเจอยังไงครับพี่
ช่วงนั้นก็ ช่วงนั้นคือว่า คนที่บ้านผมเนี่ยคือเหมางานได้ เหมางานในในกรุงเทพ
อืม
ทำงานเกี่ยวกับพวกแอร์แอร์แอร์ duct แล้วเขาแล้วเขาก็เอาคนงานนะที่บ้าน ไปทำงานที่นู่นด้วยก็เลยเอาพวกผมเนี่ยไปด้วยพวกเพื่อนๆผมเนี่ยประมาณสิบกว่าคนน่ะ
อืม ครับ
อ่าไปไปที่นู่น พอไปไปไปที่นู่นเพื่อไปหาเช่าบ้านอยู่ก็ไปในที่กรุงเทพแห่งหนึ่งอ่ะผมบอกแต่ผมบอกไม่บอกสถานที่แล้วกันนะ
ครับ
ไปไปครั้งไปครั้งแรกอ่ะเราไปเนี่ยเราไปไปบ้านเช่าคือคือลูกพี่เนี่ยที่ที่พาพวกผมไปเนี่ยคือเขาไปหาไว้แล้ว
อืม
เราพอเราไปแล้วก็ เข้าไปสถานที่เป็นบ้าน บ้านจะเป็นบ้านสองชั้นข้างบนจะข้างบนบ้านเนี่ยจะเป็นห้องห้องนอนสองห้อง
ครับ
หน้าบ้านนี่จะเป็นประตูบานพับบานไม้สมัยก่อนถ้านึกภาพออกพี่ตั้มนึกภาพออกจะเป็น บานพับแบบสมัยคนจีนนะครับพับไปพับมาเป็นเป็นไม้อ่ะ
อืม
นึกภาพออกไหมครับ
ครับผมนึกออกฮะ
อ่า ชั้นล่างเนี่ยคือมันจะมีพัดลมเพดาน แล้วจะเป็นถ้าถ้าเดินเข้าไปหันหันไปข้างหน้าเนี่ยจะห้องน้ำจะอยู่ด้านหน้าเลยจะอยู่ข้างใน
อืม
แล้วขวามือเนี่ยจะเป็นห้องอาบน้ำ แล้วก็จะห้องอาบน้ำนี่จะตรงกับบันไดขึ้นชั้นสอง
ครับ
ผมนี่จะเป็นคนที่แบบต้องทำกับข้าวให้เพื่อนๆอะไรเป็นหน้าที่ของผมเลย แล้วผมจะนอนข้างล่างเพราะว่าข้างล่างอ่ะมันมีมันมีพัดลมเพดาน
อืม
ผมจะนอน ไปไปวันแรกอ่ะคือว่ามันไม่เจออะไรแต่บรรยากาศมันดีนะครับ
อืม
แล้วหน้าบ้านก็จะเป็นซอยซอยซอยเข้าบ้านธรรมดาเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ผ่านได้อะไรเงี้ยแต่มันติดกันหน้าบ้านเลย
ครับ
ข้างบ้านผมก็จะเป็นป้าเขาจะขายพวกกับข้าวขายอะไรพวกเนี้ยอยู่ตรงนั้น แล้วทีเนี้ย ผมก็ไปทำงานปกติเนี่ยไปดูงานไปดูอะไรกลับมาอาทิตย์แรกมันจะไม่เจออะไรเลย มันคือบรรยากาศมันดีมากอ่ะคือนอนหลับกินอิ่มสบายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยมันจะ มันจะมี มันจะ ช่วงหลังๆเนี่ยคือผมก็จะนอนกับเพื่อนประมาณสองสามคนเพราะว่ามันร้อน แรกๆจะไม่เจออะไรกันครับ
อืม
พอไปทำงานเนี่ย ช่วงที่ผมไปทำงานผมคือผมต้องเดินไปเพราะว่ามันที่ผมไปทำนะคือเป็นโรงงานที่แบบว่ามันมีชั้นใต้ดินด้วย แล้วผมไปทำงาน air duct ข้างล่างจะไม่มีไฟ
ครับ
มันจะใช้ไฟสปอตไลท์ส่องเอา อ่าคือผมไปทำงานทีหลังกับพวกช่าง ช่างประปาช่างไฟเพราะว่าพวกประปาช่างไฟเนี่ยเขาต้องเข้างานก่อน
อืม
แล้วเราเนี่ยเป็นคนเอาลายลายจากเขาเพื่อเจาะรูแขวนแขวนแอร์ แรกๆไปก็ทำงานขึ้นมาก็ประมาณเลิกประมาณสองทุ่มหรือสามทุ่มถึงกลับเข้าบ้านคือก็ทำงานปกติกลับมาแล้วก็มาทำกับข้าวกินแล้วก็ เอ่อดื่มกันนิดหน่อยเพื่อคลายเหนื่อยอะไรประมาณนี้
เออ
แต่ว่าคืนแรกที่ผมเจอเนี่ย คือผมผมก็นอนกับเพื่อน สามคน คือเราคือผมอะต้องต้องบอกก่อนว่า ผมจะนอนขวางขวางทางประตูนะ
อืม
อ่าผมผมจะไม่นอนตามยาวผมจะนอนขวางประตูเพราะว่ามันนอนตามยาวไม่ได้เพราะว่าพื้นมันจะต่ำหัวมันจะแบบว่ามันจะต่ำเราก็นอนไม่ได้เรานอนขวางเอาเพราะมันนอนสามคน
ครับ
นอนนอนไปมันก็ไม่ไม่มีอะไรครับแรกๆเลยมันจะได้ยินเสียงช่วงประมาณตีสี่ครึ่ง ตีสี่ประมาณตีสี่ครึ่งตีสี่สี่สิบจะได้ยินเสียงว่ามีเสียงคนเดิน มีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักเหมือนมีคนเดินนะครับ
ครับ
ปกติแล้วผมก็จะตื่นประมาณเนี้ยจะตื่นประมาณตีห้าหรืออะไรเพื่อมาทำกับข้าวหุงข้าว เตรียมกับข้าวไว้ให้เพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
วันที่ผมเจอเนี่ยเป็นวันที่ผมนอนผมก็ดื่มกันอ่ะวันนั้นผมก็ดื่มกันเพื่อเหนื่อยคลายเหนื่อยนะ คือมันนอนหลับแบบแบบช่วงนั้นมันหลับสนิทเลย
ครับ
แต่ว่าวันที่ผมโดนเนี่ยคือว่า ช่วงประมาณตีสี่ครึ่งเนี่ยผม ผมมาสะดุ้งตื่นตอนที่ว่ามีคนมาจับขาผมอะ
อุ๊ย
แล้วเหวี่ยงผม เหวี่ยงผมแบบว่า เหวี่ยงออกมาซ้ายอะครับ
อืม
เหวี่ยงเพื่อเพื่อให้ให้เราให้ให้เราตัวเราเอียงเนี้ย ผมก็สะดุ้งตื่นกับเพื่อน เพื่อนผมนี่มาหามาแบบว่าโมโหหาว่าผมเนี่ยแกล้งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ผมก็เอ้าไม่ได้แกล้ง คือเป็นอะไรวะ เราก็เอะใจเราก็มองซ้ายมองขวาเอ๊ะ ใครแกล้งหรือใครอะไรมันก็ไม่มีใครครับช่วงนั้น เราก็ไม่ได้คิดอะไรเออคืนแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไร เราก็ปกติเราก็ตื่นมาทำกับข้าวกับปลาทำอะไรเงี้ยตามปกติที่เราเคยทำ พอมาคืน คืนคืนคืนต่อไปคืนที่ว่าผม คืนที่ผมเจอกับเพื่อนเพื่อนที่นอนกับผมเนี่ยแต่วันนั้นน่ะ แต่วันนั้นมีน้องรุ่นน้องอีกคนนึงมานอนด้วยเป็นสามคน
ครับ
ผมเนี่ยนอนตรงกลางเพื่อนน่ะนอนทางซ้ายแล้วรุ่นน้องนอนทางขวา เป็นเวลาเดียวเลยครับประมาณตีสี่ ตีสี่ครึ่งเนี่ยเวลาเดียวเลย
อืม
คือหัวผมอ่ะผมจะนอนตรง หัวผมมันจะนอนติดกำแพง กำแพงทางห้องน้ำ ทีเนี้ยตีสี่เนี่ยตีสี่ที่ผมโดนเนี่ยคือว่าเขา กำลังหลับแล้วมี มีคนมาจับขา
อืม
ขาผมสามคนเลย ทั้งผมทั้ง ผมน้องผมแล้วก็เพื่อนผมสามคนเลย
ครับ
ดึงผมเอ่อจนเท้าผมเนี่ยติดกำแพงอีกฝั่งนึงเลย
โอ้โฮ
ต่างคนต่างตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมาแบบมองซ้ายมองขวาว่าอะไรเนี่ยโดนอะไรกัน
ครับ
เสื่อที่ผมปูเนี่ยแบบว่า ย่นติดตัวผมไปเลยติดกำแพงเลย
อืม อืม
เอาแล้ว น้องก็บอก น้องก็บอก เป็นไรเนี่ยโดนแล้วโดนแล้วโดนอะไร ต่างคนต่างมองหน้ากัน รุ่นน้องผมที่ รุ่นน้องผมมันกลัวใช่ไหมครับมันกลัวมันก็หนีขึ้นไปนอนข้างบนหมดเลยมันบอกโดนแล้วโดนแล้ว
ครับ
ใจผมก็เอาแล้ว
โดนแล้ว
โดนแล้วน้องไปแล้ว เพื่อนผมจะเอายังไงมองหน้ากับเพื่อนเพื่อนบอกว่า มึงนอนคนเดียวเลย
อืม
ผมก็บอกเอ้า
อืม
มึงทิ้งกูอยู่คนเดียวเลยไงแต่ผมว่าเป็นคนที่แบบว่าเฉยๆเป็นคนแบบไม่ไม่ได้กลัวอะไรไอ้เรื่องพวกนี้ไง
ครับ
ผมก็เลยเอา เอายังไงก็เอาวะ
อืม
นึกในใจว่าใจดีสู้เสือแล้วเอายังไงก็เอาละดูที่จะยังไง ตอนเช้ามาก็ทำกับข้าวปกติแล้วก็เล่าให้ลูกพี่ฟังว่าเมื่อคืนผมโดนอย่างนี้นะ
ครับ
โดนอย่างนี้เพื่อนผมอีกคนนึงที่นอนข้างบนก็บอกว่าเอ้ยพวกมึงอำกันเล่นหรือเปล่า โกหกหรือเปล่าเรื่องบอกว่าเฮ้ยไม่ได้โดนคนเดียว เพื่อนเพื่อนสองคนกับรุ่นน้องก็โดนก็เลยนั่งคุยกันธรรมดาก็ วันนั้นก็ วันนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาจนทำงานเลิกงานกลับมา เลิกงานกลับมาก็มาคุยกับป้า ป้าข้างบ้านที่ว่าขายของครับ
อืม
ป้าเขาก็มาว่าก็เลยคุยกับป้าป้าเมื่อคืนผมโดนดึงขาเอ้าโดนแล้วเหรอ
อ้าว
ผมบอกเอ้าป้า ผม มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ ป้าเขาบอกว่า โอ้ยคนที่มาอยู่อยู่ได้ไม่เกินเดือนสองเดือนเขาออกแล้ว
โอ๊ย ป้าบอกงั้นเลย
ป้าเขาบอกอย่างนี้เขาเหมือนเขาอำอ่ะเขาพูดไปแล้วก็หัวเราะไปแล้วก็มองหน้าผมไปผมบอกว่าป้าจริงเปล่าพูดพูดเล่นพูดจริง
เออ
แกบอกเอ้าจะล้อเล่นทำไมอะไรหนู เอ้า แล้วแล้วมันเป็นยังไงเออเดี๋ยวเองก็รู้เองแหละ
โอ้
เขาว่าอย่างนั้น
โอ้โฮ เออ ๆ ๆ ๆ
แต่ผมก็มาถามเอะใจว่าทำไมชั้นบนไม่ได้ยินเสียงเลยเลยหรือไม่โดนอะไรอย่างอย่างอย่างผมเลย
ครับ
เพราะว่าเพื่อนผมก็นอนสองห้องเลยห้องละห้าคนหกคนผมก็นอนล่างแค่คนเดียว พอผ่านอาทิตย์นั้นไป ผ่านอาทิตย์นั้นไปผมก็ทำงานปกติ โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับมันก็ทิ้งช่วงไปอ่ะสักประมาณอาทิตย์นึง
อืม
อันนี้ผมก็นอนคนเดียวก็ว่าเออไม่มีอะไรแล้วสงสัยป้าเขาอำเพราะว่าเราก็ เราก็นอนปกติเราไม่ไม่ไม่เจออะไร
อืม ๆ
จนมาคืนนั้น มันเป็นก่อนจะก่อนจะถึงวันพระผมจำได้ว่าก่อนจะถึงวันพระ
ครับ
ผมก็นอนปกติ คืนนี้เป็นคืนที่ผมแบบว่าผมนี่ใจสั่นเลย
อืม
เพราะว่า คืนนี้ ช่วงตีสี่ครึ่งเหมือนเดิมเลยละเวลาเดียวกันเป๊ะเลย
มาเวลาเดิมเลย
มาเวลาเดิมครับมาเวลาเดิมเลย กระชากผมอะจับขา ผมจับขาผมสองข้างเลยนะ
อืม
แบบดึงเหมือนเดิมเลยกระชากแบบว่า ถ้าคนคนไม่มีแรงจริงๆมันดึงไม่ได้อะผมก็น้ำหนักก็หกสิบกว่าสูงร้อยเจ็ดสิบสามอะ
โอ้โฮ
มันมันไม่น่าจะมีแรงดึงถึงขนาดนี้ผมว่าโอ้โห ดึงแรงจริงดึงจนแบบผมติดกำแพงเลยเท้าผมติดกำแพงเลย
อือฮึ
ผมก็
อืม
สะดุ้งตื่นมาผมก็เอาแล้ว โดนอีกแล้ว ผมก็ไม่รู้จะ ไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยแบบว่า ผมก็เลยยกมือไหว้ตามที่ผมมาเพราะว่าผมไปนอนที่ไหนผมยกมือไหว้สวดมนต์ขอเจ้าที่เจ้าทางอะไรทุกครั้งที่ผมไปนอนผิดที่นะครับ
ครับ
ผมก็เลยยกมือไหว้บอกบอกเขาว่าเออ แบบยกยกมือไหว้บอกถ้าผมทำอะไรผิดไปขอโทษด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยอย่างแล้วผมกลัวว่าอะไรผมก็พูดไปแบบไม่ได้สับอ่ะ
อืม
ไม่ได้สับทีนี้ผมก็เลยไปเรียกลูกพี่ผมที่อยู่ชั้นบนให้ลงมาลงมาอยู่ด้วยเพื่อจะเหมือนกับทำกับข้าวอะไรด้วยกันนี่แหละ ทีนี้ผมก็ เช้ามา ก็คุยกันให้เพื่อนๆฟังอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่เชื่อ
ครับ
แต่ว่าเพื่อนผมสองคนกับรุ่นน้องเนี่ยไม่เอาแล้วไม่มาแล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่นอนแล้วอะเออ
คือ คือไม่มาอยู่กับผมแล้ว
เออ
เขาจะนอนเขาจะนอนนอนข้างบนแล้วเขาจะมาไม่มาอยู่กับผมแล้ว แต่ผมช่วงที่ผมเลิกงานมาผมเจ็บเนื้อเจ็บตัวไปหมดเลยมันไม่รู้เป็นอะไรวันนั้นเหมือนจะเป็นไข้เลยแล้ววันนั้น
อืม ครับ
ทีนี้เลิกงานมาผมก็เลิกงานประมาณมาสองทุ่มแล้ว ผมก็กลับมาทำกินข้าวอะไรเสร็จอาบน้ำอะไรเสร็จก็มานั่งคุยกับลูกพี่เพื่อวางแผนงานกันพรุ่งนี้จะทำอะไรต่ออะไรอย่างนี้ ทีนี้ผมก็ ขาผมอะที่ว่าอันเนี้ยผมก็ให้ลูกพี่ดูว่าเอ้ยลูกพี่ขามันเป็นอะไรมันเป็นรอยช้ำมันเป็นรอยมือ รอยมือที่เขาจับข้อขาผมอะ
เออ
ที่ว่าดึงเนี่ยมันเป็นรอยช้ำเขียวเลยนี่เขียวเป็นเป็นเขียวเป็นช้ำช้ำเลยเหมือนห่อเลือดนะครับ
ครับ
ลูกพี่ผมว่าอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันต้องบ้านนี้มันต้องมีอะไรแล้วทำไมผมก็เอะใจว่าทำไมผมโดนอยู่คนเดียวข้างล่าง
โอ้
แต่ไคลแม็กซ์มันอยู่มันเป็นอีกคืนนึงที่ผมโดนเนี่ย
นี่ไง นี่ไง มาแล้ว แล้วโดนหนักอยู่คนเดียว
ผมไม่
เออ
วันที่ผมโดนวันนี้คือว่าแบบว่า เวลาเดียวกันเลยตีสี่ครึ่งตีสี่สามสิบสี่สิบผมโดนประมาณนี้ตลอดเลย
ครับ
คืนนั้นผมก็นอนใจเราอ่ะนอนไม่ไม่แบบกึ่งหลับกึ่งตื่นว่าจะโดนไหมระแวงอ่ะเหมือนกับผมว่าผมก็ แต่ช่วงเวลาที่ผมจะไม่หลับแต่ว่าเราเหนื่อยจากงานน่ะ ช่วงเวลานั้นคือหลับสนิทเลยไม่รู้ไม่รู้ว่าไม่ไม่ได้อันนี้แล้วอ่ะไม่ได้ระวังตัวแล้ว
อืม
เราก็นอนเราก็นอนตามขวางทาง ทางบ้านที่เรานอนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ทีเนี้ย ผมโดนอีกแล้วทีนี้หนักกว่าเดิมคือว่า ดึงขาผมตั้งแบบว่าติดกำแพงจนแบบผมงอเข่าอ่ะเข่านี่ชันชันเข่าเลย
โอ้โฮ นี่ดึงแรงมากนะ ดึงขนาดนั้นน่ะ
ใช่ครับผมก็แล้วก็มีมียายอายุประมาณแปดสิบกว่าเนี่ย ผมเนี่ยคือขาวแต่มัดผมข้างหลังแล้วก็ใส่เสื้อสีขาว มานั่งทับอกผม
อุ๊ย
และมือเนี่ยกดกดไหล่ผมบีบคอแต่ไม่ใช่บีบนะครับแบบกดคอกดคอกับกดไหล่อ่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีลุงอีกคนนึงตาอีกคนนึง ยืนอยู่ ยืนอยู่ตรงปลายตีนผมที่ว่าเขาดึงขาผมอ่ะ
โอ้
เขาก็มองหน้าผมแต่ยายเนี่ย เหมือนเขาโกรธสีหน้าเขาโกรธ แล้วเขาก็พูดว่ามึงรู้ไหม มึงมานอนขวางทางกู
อุ๊ย
มึงออกไปเลยนะมึงเปลี่ยนที่เลยนะ
โอ้โฮ โหดว่ะ เออ
ผม ตัวผมอ่ะผมรู้สึกตัวหมดแต่ว่าตาผมมามองเขาแต่ผมทำอะไรไม่ได้กระดิกไปไหนไม่ได้ เพราะว่าเขาเอามือนั่งทับผมแล้วก็มือค้ำผมอยู่
อืม
ตอนนั้นอะผมผมไม่รู้ผมจะทำอะไรแต่ตามองเขามองทั้งตาทั้งยายแต่ตาเนี่ยจะแบบว่า คือหน้าตาเขาดีหน้าตาเขาไม่ดุไม่อะไร เขาก็มองผมแบบมองผม ยืนมองผมค้ำค้ำผมไว้แต่ยายเนี่ยโมโหผมมากไม่ยอมปล่อยผม พักใหญ่ๆเลยตอนนั้นนะผมไม่รู้จะทำไง
อืม
จนแกบอกว่า มึงขวางทางกูมึงย้ายที่ มึงย้ายที่เลยนะเขาพูดกับผมแบบนี้
ครับ
จนผมผมผมคิดอะไรไม่ออกอ่ะผมเฮือกสุดท้ายแล้ววันนั้นตอนนั้นที่ผมคิดได้คือนึกถึงพ่อถึงแม่อย่างเดียวเลย
อืม
ผมก็สะบัดหลุดแกก็หายแกก็หายไปเลย
อ๋อ
หายไปคนนี้ผมขึ้นมาหัวใจผมเต้นเหงื่อผมออกเต็มตัวเลยตอนนั้นอ่ะผมไม่เคยเจอแบบนี้ไง
ใจเต้นแรง อืม
ผมพอผมลุกขึ้นได้ผมหายใจผมแบบ ผมทำอะไรไม่ได้ตัวผมเกร็งไปหมดเลย พอลูกพี่พอลูกพี่ผมได้ยินว่าเสียงอะไรดังลูกพี่ผมก็เดินเดินลงมาเพราะว่าเวลาเนี้ยลูกพี่ผมต้องลงมาช่วยผมทำกับข้าว
อืม ครับ
ทำกับข้าวหุงข้าวอยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้วทุกวันอยู่แล้ว
อือฮึ
แกก็ลงมาแกก็ถามว่าชายเป็นไรเป็นไร ผมโดนอีกแล้วพี่ผมโดนอีกแล้ว ผมผมผมก็เลยเล่าให้แกฟัง ผมทีนี้ผมก็ผมผมก็คุยกับแกตอนเช้าผมบอกพี่ไม่ไหวแล้วนะถ้าอย่างเงี้ยไปไปคุยกับเจ้าของบ้านเถอะ
ครับ
เพราะเจ้าของบ้านเนี่ยผมไม่เคยเห็นแกไงเพราะว่าลูกพี่ผมเห็นแกคนเดียวรู้จักแกคนเดียวเพราะว่าตั้งแต่ย้ายเข้ามาเนี่ยผมไม่เคยเห็นเจ้าของบ้านเลย ผมก็ตอนเช้าตอนเช้าแต่งตัวเสร็จก็ให้เพื่อนไปทำงานก่อนผมก็เลยเดินไปกับ ผมก็เลยเดินไปกับลูกพี่ไปหาเจ้าของบ้าน ผมก็เลยผมไปยืนหน้าบ้านแกก็เรียกแกป้าครับป้าครับผมขอถามอะไรหน่อย
อา
ป้าเขาเดินมามีอะไรหนู ผมก็เลยถามป้า ผมขอถามหน่อยครับว่าบ้านที่ผมไปอยู่เนี่ยที่ผมเช่าที่ผมพักมีอะไรหรือเปล่า
อืม
ป้าเขาบอกอ้าวมีอะไรเหรอหนูไปโดนอะไรมาผมก็เลยยืนเล่าให้แกฟังว่าผมโดนอย่างนี้อย่างนี้มานะ อ๋อถ้างั้นอ่ะเองเข้ามาบ้านก่อนมาคุยกับตามาคุยกับลุงเขาก่อน
เออ
แกก็เลยแกก็ให้ผมเข้าไปบ้านพอผมเปิดประตูเข้าไปบ้านเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูเลยหรอกผมก็แกก็บอกนั่งนี่ก่อน นั่งอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเรียกลุงก่อนแกก็ตะโกนเรียกลุงผมอ่ะ เดินเข้าบ้านแกผมก็ไปนั่งเก้าอี้ตรงข้างบ้านแกแล้วผมเงยหน้าขึ้นกำแพง ผมไม่ตกใจที่รูปสองรูปมันเป็นรูปตากระยาย
อุ๊ย
แขวนไว้ตรงฝากำแพงบ้านผมตกใจผมก็ร้องเฮ้ยนี่แหละ ตากระยายนี่ไงลูกพี่ตากระยายนี่ไง ป้าเขาบอกอะไรอะไรหนูลุงเขาก็ เดินออกมาจากในบ้านมีอะไรมีอะไรหนูเนี่ยครับสองสองคนเนี่ยตากระยายเนี่ยที่ที่ผมเจอที่บ้านที่ผมเจอ แกก็เลยให้ผมเล่ารายละเอียดให้แกฟัง ผมนี่แบบทำอะไรไม่ถูก
อืม
ตอนนั้นผมเกรงไปหมดเลยว่าเนี่ยตากระยายในรูปเนี่ย แกเป็นใครครับแกเป็นใครผมเนี่ยเนี่ยตากระยายนะที่ที่ผมเจอผมก็พูดอะไรไม่ออกอะผมก็แบบเสียงผมก็สั่นแล้วผมเพิ่งเจอมาเมื่อคืน แกก็บอกอ๋อแล้วเองเองเองไปเองไปทำอีท่าไหนไปอะไรอ่ะผมก็เลยเล่าแกว่าผมนอนตรงนี้ตรงนี้
อืม
แกก็บอกอ๋อสงสัยอ่ะตากับยายอ่ะแกตื่นเช้าทุกวันเพื่อจะลงไปใส่บาตร เพื่อจะลงไปใส่บาตรทุกเช้าเพราะแกต้องเดิน ต้องต้องมาใส่บาตรทุกเช้าอยู่แล้ว สงสัยเองอ่ะไปนอนขวางทางเขา
อืม
ไปนอนขวางทางเขา ผมก็เลยโอ้โหตกใจว่าโอ้โหผมก็เลย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยบอกอ๋ออย่างมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ
ปกติแกก็ไม่อันนี้นะแกเป็นคนใจดี แกเป็นคนใจดี แกแกไม่นี้สงสัยเองไปนอนขวางทางเขาแหละ
อุ๊ย นี่ไง
ป้าเขาบอกป้าเขาบอกอย่างนี้ พอมาพอมาผมก็เลยผมก็เลยไปซื้อผมก็เดินไปหน้าปากซอยไปซื้อพวงมาลัยมาแล้วผมก็ไปไหว้แก บอกว่าผมมาอาศัยขออาศัยนอนขออาศัยนี่ถ้าผมทำผิดพลาดอะไรนี่ก็ขออภัยตายายด้วยผมไม่รู้ ถ้าว่าถ้าว่ายังไงก็อย่ามาอย่ามาทำอย่างนี้ผมผมขออภัยด้วยอะไรด้วยผมก็พูดกับแกอย่างแบบนี้
ครับ
พอตั้งแต่นั้นมาผมก็มานอนนอนนอนปกติที่บ้าน นอนปกติที่บ้าน
เปลี่ยนที่
ก็ไม่เจออะไรนะครับตั้งแต่นั้นไม่เจออะไรเพียงแต่ว่า
เพราะอืม
ถ้า ถ้าผมหลับลึกหรือหลับอะไรนะปกติผมจะนอนตีสี่ผมจะนอนแล้วผมจะพอรู้สึกตัวแล้วผมจะขยับ
ครับ
ขยับ ขยับให้แก
อืม
ถ้าวันไหนที่ผมผมแบบว่า ผมแบบนอนไม่รู้ตัวนี่จะจะมีแค่แบบมาสะกิดขาสะกิดเข่า
อื
ให้ผมรู้ตัวแล้วเออผมก็ขยับให้แก
ม ครับ
แต่ว่าผมอะทำงานอะผมที่ทำงานผมอะมันมันทำแบบเป็นจ็อบเป็นจ็อบ จ็อบเสร็จจ็อบแล้วถึงจะเบิกตังค์อะไรได้แต่ว่าผมมาทำเบิกตังค์ไม่ได้ผมก็เลยขอเขาว่าตากับยายช่วยหน่อย ช่วยหน่อยให้ผมเบิกตังค์นะให้งานผมผ่านอะไรเงี้ย
อืม
ไม่งั้นก็งวดเนี้ยผมขอซื้อเอ่อตามอายุยายนะ
อะฮะ
ผมก็พูดไปทำนองเงี้ยแล้วผมก็ซื้อจริงๆ ผมก็ถูกงวดนั้นนะผมถูกถูกอายุแก
โอ๊ย เขามาช่วยจริง ๆ
ใช่ผมก็บอกว่าโอ้แกก็ไม่ใช่แบบเป็นคนดุร้ายอะไรเพราะตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เจอไม่เจอไม่เจอที่ว่าผมโดนกระชากขาหรืออะไรพวกอะไรแบบนี้
ครับ อือฮึ
ก็ประมาณนี้ครับเรื่องของผม
โอ้ ก็แสดงว่าสิ่งที่พี่เจอมาก็เหมือนกับเจอคุณตาคุณยายนั่นแหละ อาจจะเป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่เขาไม่อยากให้ลูก
ใช่
ๆ หลาน ๆ หรือใครก็ไม่รู้มานอนบ้านเขา แล้วก็มานอนขวาง หลังจากนั้นพี่ก็เลยมีการปรับทิศปรับทางในการนอน แต่ก็อาจจะมีแบบ เออ ถ้านอนเปลี่ยนท่าแล้วมีขาไปเกย พื้นที่ตรงนี้บ้าง เขาก็อาจจะมาสะกิดอะไรลักษณะแบบนี้
น่าจะประมาณนั้นนะครับ
อ๋อ แล้วพี่อยู่ที่บ้านนี้มานานแค่ไหนอะครับ หลังจากนั้น?
ผมอยู่ประมาณสี่เดือนครับแต่ผมกลับบ้านก่อนแต่ลูกพี่ก็ยังอยู่ที่เดิม
อืม อืม อือ ๆ ๆ แสดงว่าอยู่บ้านนี้แล้วเหมือนแบบบ้าน บ้านนี้ดีอะ มี เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือเนาะ เออ แล้วทำไมตอนแรกพี่ถึงตัดสินใจที่จะไปนอนในบริเวณตรงนั้นล่ะพี่ แล้วไปนอนขวางเขาอะ
ไม่ครับเอ่อเพราะผมข้างล่างมันมีพัดลมข้างบนนะเพราะผมไม่มีพัดลมแล้วมันนอนห้องหนึ่งห้าคนหกคน
อ๋อ
มันนอนมันแออัดอ่ะมันร้อนแล้วผมเป็นคนชอบร้อนด้วยแล้วตอนเช้าอ่ะผมต้องตื่นมาทำกับข้าวทุกวันไง
เออ เออ ๆ ก็เลย
ผมก็เลยยึดตรงนั้นเพราะว่ามันสะดวกสบายดีอะไรประมาณนี้
อ๋อ เพื่อความง่ายด้วย เพราะว่าเราตื่นเร็วที่สุด
ใช่ครับ
อื
ใช่ครับ
ม นะครับ ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยลูกพี่เองที่ไปคุยกับเจ้าของบ้าน เขาก็คงจะไม่ได้บอกพี่หรอกว่า เออ เฮ้ย ต้องนอนที่ไหนอะไรยังไง ต้องมารู้เองนะ จนกระทั่งมารู้ความ ความจาก เอ่อ เจ้าของบ้านว่า นี่ไง รูปที่ เอ่อ เป็นบรรพบุรุษเขาอะนะครับ ทั้งคุณตาคุณยายเนี่ยอยู่ตรงนี้ แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นคุณตาคุณยายนี่แหละที่มาเหมือนกับดึงขาดึงอะไรเรา โอ้โฮ เรียกได้ว่าพี่ ขานี่ถ้าโดนดึงแรง ๆ นี่เป็นรอยช้ำนี่คือบีบเลยนะ
ใช่แบบว่าเหมือนแบบเขาโกรธมากที่ผมไปนอนขวางทางเขา
เออ เออ
แต่ผมมันนึกในใจผมผมตอนที่ผมโดนนะผมคุยให้ทุกคนฟังหมดเลยนะ
ๆ ครับ
ว่าผมโดนนี่ตายายลักษณะนี้แต่งชุดนี้นี้ไม่มีใครเชื่อผม
อืม
จนจนผมไปเข้าไปบ้านเจ้าของบ้านแล้วไปเห็นรูปตายายที่แขวนแขวนไว้บนฝาฝาผนังนั่นแหละครับผมผมถึง โอ้ใช่เลยผม
<chuckles> เออ นั่นคือคำตอบผลลัพธ์เลยแหละ
ป้า ป้าข้างบ้านจำได้ไหมป้าข้างบ้านที่ขายของที่ที่อำผมผมนึกว่าแกอำผม
เออ เออ ๆ ๆ แสดงว่าแกรู้
แกแกบอกว่า แกบอกว่าทำไมเองไม่บอกไม่บอกป้าเพราะผมซื้อหวยกับแกไง
อืม <chuckles> ซื้อหวย
ผม ผมซื้อหวยกับแกผมก็มาเล่าให้แกฟังทีหลังทำไมเองไม่คุยให้ไม่เล่าให้ป้าฟัง
ครับ
ผมถามป้าป้าไม่บอกผมตอนแรกอะให้ผมโดนเองถ้าไม่งั้นผมคงไม่โดนอย่างนี้หรอก
อืม ครับ อืม นะครับ เป็นประสบการณ์น่ะ เจอมาครั้งหนึ่งอะ แต่ว่าก็ผ่านมาได้ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะพี่เนาะ หลังจากนั้นก็เชื่อว่าเวลาจะไปนอนที่ไหนก็คงจะแบบว่า
ใช่ครับ
เอาล่ะ ต้องหาที่หาทางดี ๆ ก่อน ลองปรึกษาลองคุย เฮ้ย พี่ตรงนี้นอนได้ไหม อะไรอย่างเงี้ย ผมเชื่อเลยพี่ต้องเป็นอย่างงี้แน่นอน <chuckles> นะครับ อ้าว นั่นก็คงเป็นเรื่องราวทั้งหมดนะพี่ชัย
ครับผมครับ
ขอบพระคุณมากครับพี่ชัย ไว้เจอกันนะครับ
ครับผม
ครับสวัสดีคร
คัรับสวัสดีครับ
บ ครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ